เฮ้ยไอ้พวกนี้มันมาทำร้ายฟาใจกับลูนี่โหเยอะด้วยสกใครวะเดียวนะที It almost looks like a. I'm I'll you It would seem so. Once you extend coverage into Australia, the Chiral network should afford us some additional security. Or at least allow us to maintain a record of whoever uses the gate. It bears repeating that the UCA does not intend to restrict access to it. They only want to ensure safe passage for everyone traveling between the continents. I hope I so, slide yourself, map. It's a gatequake. Oh, oh. Big one that. The Let's make our way to the plate. Carefully. ไปดีครับเกิด Follow item ขนาดเก็บวิดอยู่แล้เป็นสเ่สายร เันนี้มั้งพี่พ่ออันนี่ไม่ใิ่อ้าวต้องไปโหลดของทิ้ไงไว้ก่อนนะ แต่มันก็ได้ปะ É piece いいな。 ตูใหญ่มากไม่รู้ว่าของนี้พงมาจะหายแล้วก่อนนะอ่าโอ้นี่มันดงหน่อนน้ำไอ้ดงมีน้ำ อริจินนอนมันเป็นแบบเะเรียกว่าอะไรนะเอ๊ะน้นแตกๆนี่มันวางที่บีชน,นะนี่มีความไม่เหมือนกันต้องรูปแกงเกลอละวขอดชั้นสีแดงนะโอ้เข้ามาแล้วไม่เหลืออะไรจริงด้วย วันวันอ่าโอเคของยังอยู่นี่นะโอ้โหอะไรวะเนี่นะออย be a terminal this way. Let's keep moving. อนเน็กเลยเดี๋ยวเปิดแมพ ที่ออสเตรเลียะที่แรกที่เราเชื่อมต่อเพลดเกตต้องไปในที่ที่ไม่รู้จักโอซุม awesome. ตอได้กลับตอนเตรีเรียเรียบร้อยเมือ่อไรที่กลับไปที่เรือก็มาคุยกันเฮ้ยมาหาเลยเหรอลูกมาหาเลยวะ เปิดเพลงดังทำไมก่อน